ทุกคนดูนี่ค้อนอเนกประสงค์แบบพกพา เอาล่ะมาดู detail กันใกล้ๆบ้างนะ อันนี้คือค้อนที่มีขนาดเท่าประมาณฝ่ามือของผมนะ แล้วก็น้ำหนักของตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 360 กว่ากรัม ซึ่งไม่ได้หนักมากแต่ก็มีน้ำหนักที่สามารถเอาไปตีค้อนได้นะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอแยกร่างให้ทุกคนดูก่อนนะ คือ feel Iron Man มากอันเนี้ยอ่ะดูดิดึงออกมาจากกับ Transformer ใบมีดคีม ไขควง ค้อน นี่ อยากให้ทุกคนดูตรงที่คีมนิดนึงนะ คือตรงเนี้ยข้างในมันจะมีเป็นเหมือนใบมีดเล็กๆ ซึ่งมันสามารถเอาไว้ปอกเปลือกสายไฟได้ ส่วนเรื่องของคุณภาพของคีมผมพูดเลยว่ามันค่อนข้างแน่นแล้วก็แข็งแรงมาก ต่อจากเรื่องคีมมีข้อควรระวังนิดนึง อันนี้ผมบอกไว้เลยว่าต้องระวังไว้พอสมควรคือเรื่องของมีดที่เขาให้มาเนี่ย มันจะเป็นมีดที่มี2ใบมีดนะทุกคนเป็นใบเลื่อยแล้วก็ใบคมปกติ แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันไม่มีที่กั้นเหมือนมีดพับปกตินะทุกคนเท่ากับว่าเวลาเราใช้เฉือนหรือแบบปอกเปลือกผลไม้อะไรพวกเนี้ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาหรอกแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะต้องแบบกรีดอะไรสักอย่างหนึ่งคือมันอาจจะพับลงไปแบบนี้ได้แบบอย่างเงี้ยนึกออกปะคือมันไม่ได้มีตัวล็อกข้างในเหมือนมีดพับปกติมันก็จะแบบ อาจจะโดนนิ้วเราได้ก็ต้องระวังหน่อย ก็อย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะทุกคนมันเป็นสแตนเลสที่มีคุณภาพแบบดีพอควรเลย ต้องเรียกว่าดีมากอะในราคาเท่านี้ผมแบบโอเคว่ะ ซึ่งมันใช้ตอกตะปูได้จริงๆนะทุกคน โอเคทีนี้มาพูดถึงเรื่องของไขควงกันบ้างถึงแม้ว่ามันอาจจะใช้งานยากนิดหน่อย แต่ว่าก็ดีกว่าไม่มีเลย เขาก็จะมีมาให้อยู่ 3 หัวนะทุกคนเป็นหัวแบนหัวปกติ แล้วก็หัวแหลมๆแบบนี้ผมก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกันก็ผมไม่ใช่ช่างผมก็ไม่รู้นะเวลาเราใช้งานเราก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ใส่ไว้ตรงหัวตรงนี้ มันเป็นแม่เหล็กนะทุกคนรูตรงนี้เอาไปใช้ทำอะไรไม่รู้ ถ้าใครรู้ก็เอาไปใช้แล้วกันผมไม่ใช่ช่างเอาเป็นว่าผมเน้นซื้อมาใช้เป็นค้อนกับคีมผมจำได้ว่านี่ต้องเป็น item ที่ทุกบ้านต้องมีนะแต่ผมว่ามันจะเหมาะกับคนที่ไปตั้งแคมป์แล้วก็ไปปิกนิกหรืออะไรก็ตามที่ต้องออกไปข้างนอกแล้วไม่อยากพกค้อนเบิ่มๆคือลือไปก็คือใช้ไอ้ตัวเนี้ยมันก็มีหลายอย่างให้แทบจะครบเลยโอเคถ้าเกิดว่าทุกคนสนใจเจ้าค้อนอเนกประสงค์แบบพกพานี่แล้วก็พิกัดอยู่ที่เดิมนะทุกคนตรงตะกร้าเหลืองไปกดกันได้เลย